สวัสดีครับ พวกเรามาจากศูนย์การเรียนทางไกลสุราษฎร์ธานีกับผมนายณรงค์ศักดิ์พลแก้ว
สวัสดีครับกับผมนายอนงค์ พูลสุวรรณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาเลิศไกรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ PHANARAT SUBCHAROEN ค่ะ
สวัสดีครับผมนายอนงค์ พูลสุวรรณนะครับวันนี้จะมานำเสนอโครงการบ้านจัดสรรนะครับ วันนี้เราจะมาหากลุ่มลูกค้านะครับเพื่อที่จะสนใจบ้านโครงการบ้านจัดสรรนะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะมีคนสนใจสักกี่คนนะครับ
สวัสดีครับสำหรับผมเป็นตัวแทนขององค์การอาคารพาณิชย์ วันนี้ผมก็จะมาหาลูกค้าเหมือนกัน ผมไม่ยอมหรอกครับ วันนี้เราได้รู้กันแน่ครับผม
เออวันนี้ร้อนก็ร้อนลูกค้าก็ไม่ได้สักคนเลย ผมขอฝากด้วยนะครับ
Baby, take my hand. I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you three thousand. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie.
และของเรามันก็มีนี่หว่าแล้วนี่โครงการอะไรของมัน โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน ได้แล้วมั้งคิดว่าจะมีคนมากกว่านี้ ร้อนก็ร้อนไม่ได้ลูกค้าเลยวันนี้ ไม่ไหวเลย ไม่ยอมหรอกแค่นี้ ไปหาลูกค้าดีกว่า
เฮ้ยลูกค้านี่หว่า เฮ้ยลูกค้า
Run.
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวา
เปล่าคะ
ย เธอทำ
พวกพี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมมาแจกใบปลิวครับ
อันนี้หรือเปล่าคะพอดีว่าสนใจโครงการนี้อยู่พอดีเลย
ใช่ครับโครงอันนี้เป็นโครงการของผมเองครับบ้านจัดสรร
งั้นขอถามรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ครับอันเราไปนั่งคุยกันที่ห้องก็ได้ครับโครงการของผมนะครับ
ครับสำหรับโครงการบ้านจัดสรรนะครับ อายุโครงการ สี่ ปี จำเป็นต้องลงทุน สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยในการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ และประมาณการของกระแสเงินสดรับนะครับ มีดังนี้ ปีที่หนึ่ง จำนวน แปดร้อย ล้านบาท ปีที่สอง จำนวน หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปีที่สาม จำนวน สองร้อย ล้านบาท ปีที่สี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ
โหพี่พูดใส่เห็นภาพตามเลยอะค่ะ แต่ว่าน้องขอกลับไปปรึกษาพี่สาวที่บ้านก่อนนะคะ ว่าจะยังไงต่อ
ครับได้ครับ ถ้ายังไงน้องสามารถติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับจะมีเบอร์ติดต่ออยู่ที่ใบปลิวนะครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อ
เฮ้ย นี่มันสวนสาธารณะนี่หว่า
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาส
ไม่ใช่นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่เหรอคะ
ใช่ครับ
มีข้อมูลอะไรไหมเอ่ยพอดีว่าสนใจอาคารพาณิชย์อยู่พอดี
อ๋อสนใจครับ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่ามันที่ร่ม สำหรับโครงการของพี่นะครับ ครับสำหรับอาคารพาณิชย์นะครับ อายุโครงการ สี่ ปี จำเป็นต้องลงทุน สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยในการลงทุน หกเปอร์เซ็นต์ และประมาณการของกระแสเงินสดรับมีดังนี้ ปีที่หนึ่งจำนวน เก้าร้อย ล้านบาท ปีที่สองจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปีที่สามจำนวน ห้าร้อย ล้านบาท และปีที่สี่จำนวน สามร้อยล้านบาทครับ
เป็นไงบ้างครับ
อืม ไม่รู้ว่าน้องสาวหนูจะสนใจไหมอะคะพี่
อ๋อไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ เก็บไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าสนใจยังไงก็อ่าโทรมาตามเบอร์เลยเบอร์นี้เลยนะ
โอโอเคค่ะ
ครับ ครับ
เอ้ากลับมาแล้วเหรอพี่
อืม
แป๊บนึงมีอะไรจะปรึกษาพอดีเลย
ศึกษาอะไรอ่ะ
เนี่ยวันนี้อ่ะ มีคนมาแจกใบปลิวน้องใช่ไหมอ่ะมันเกี่ยวกับโครงการบ้านจัดสรรนะพี่ที่น้องบอกพี่ว่าน้องสนใจอยู่อ่ะ
อืม
แต่น้องไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่าอ่ะ
อืม อืมวันนี้พี่ก็ไปเหมือนกันมีคนแจกใบปลิวมา เห็นว่าเราสนใจอยู่แต่ว่านี่เป็นอาคารพาณิชย์นะ
อาคารพาณิชย์เหรอแล้วมันจะแตกต่างกันยังไงอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะพี่ว่าโครงการเนี้ยมันมันอะไรมันเหมาะกับเราเกี่ยวกับการลงทุนอะไรแบบเนี้ย
อืม
พี่พอจะมีวิธีคิดให้น้องบ้างไหมอ่ะช่วยน้องหน่อยอ่ะ
อืม พี่ว่าพี่มีวิธีอยู่วิธีหนึ่งนะพี่เคยเรียนเกี่ยวกับการคำนวณอะไรนี้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองคำนวณดู
อืม
เนี่ยวิธีที่พี่จะมาคำนวณจะเป็นการหามูลค่าปัจจุบันนั้นมันจะตัดสินใจในการลงทุนได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ตีตารางให้ดูอาจจะแยกเป็นตารางคิดดูง่ายดีกว่า มันจะมีปี ปัจจัยลดค่า แล้วก็กระแสเงินสด แล้วก็ค่าปัจจุบัน อันนี้โครงการบ้านจัดสรรใช่ไหมเรายกตัวอย่างเป็นโครงการกอแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันเลย เนี่ยเราก็เขียนตารางเหมือนกันทั้งสองช่องเลย แล้วก็นี้เราเริ่มที่ว่า ปีที่ศูนย์คือถือว่าเป็นปีที่เราเริ่มต้น ปัจจัยลดค่าก็คือจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กระแสเงินสดก็คือเงินทุนที่ว่าเราลงทุนไปก็คือ สองพันห้าร้อย ล้าน สองพันห้าร้อย ล้าน แล้วก็ปีที่หนึ่งของบ้านจัดสรรก็คือ แปดร้อย ล้าน ปีที่สองก็ หกร้อยห้าสิบ ล้าน ปีที่สาม สองร้อย ล้าน แล้วก็ปีที่สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ในการที่ว่าเราจะหาอะไรแบบนี้ได้ เราต้องมี เราต้องใช้ตาราง พี วี ไอ เอฟ เป็นตัวประกอบไปด้วยนะ มันจะดูง่าย อันนี้มันใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเทียบเป็นตารางดูว่าจะเป็น อืม อืม ค่าปัจจัยลดค่าคือ ศูนย์จุดเก้าห้าสองสี่ แล้วก็ปีที่สองก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปีที่สามคือ ศูนย์จุดแปดหกสามแปด แล้วก็ปีที่สี่คือ ศูนย์จุดแปดสองสองเจ็ด ก็เราจะหาค่าปัจจุบันนะ เราก็จะเอาสองช่องนี้มาคูณกัน ก็คือช่องปัจจัยลดค่ากับช่องกระแสเงินสด ศูนย์จุดเก้าห้าสองสี่ คูณกับ แปดร้อย ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าสอง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด แล้วเราหาได้คำตอบออกมาจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราเอาช่องนี้ทั้งหมดมารวมกัน มาบวกกันได้ก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดบาทจุดหกสามห้า แล้วก็เราเอายอดตรงนี้ กับตรงนี้มาลบกันก็จะเหลือ แปดห้าสองจุดสามหกห้า อันนี้ก็จะเป็นค่า เอ็น พี วี หรือค่าปัจจุบันนั่นแหละ ค่าปัจจุบันสุทธิ แล้วก็โครงการที่สองก็จะเป็นโครงการอาคารพาณิชย์ ก็ทำเหมือนกันเลย แต่ว่านี้จะ ค่าปัจจัยลดค่าก็จะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กระแสเงินสดของอันนี้ก็คือ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย แต่ว่าของโครงการนี้จะ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราก็ไปดูที่ตารางช่องที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงกับปี ทำไปเลย เนี่ยพอคิดออกมาแล้วก็จะได้ค่าประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เอามาเอาช่องนี้มาบวกกันก็จะได้ สอง หนึ่งเจ็ดสามจุดเก้าเก้า แล้วก็เอาช่องนี้กับช่องนี้มาลบกัน มันก็จะได้ ห้าสองหกจุดศูนย์หนึ่ง นั่นเห็นไหมพอคิดออกมาแล้ว สองอันนี้จะเป็นบวกเหมือนกัน แต่ว่าเราจะดูค่าที่ได้ค่ามากที่สุดก็คือช่องนี้ก็คือโครงการบ้านจัดสรรเขาแปลว่าโครงการบ้านจัดสรรน่าสนใจอยู่นะพี่ว่า
อ๋อ มันทำให้เห็นชัดเลยนะพี่ว่าเราอ่ะเหมาะสมกับโครงการแบบไหนมากกว่า
อืม ถ้างั้นน้องลองปรึกษาที่โครงการดูอีกทีก็ได้ น้องมีเบอร์โทรอยู่ไหมอ่ะ
เนี่ยที่เขาบอกว่าให้โทรติดต่อไปที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ
อืมอืมถ้างั้นลองโทรดูก่อนก็ได้ น่าจะเปิดทำการอยู่แหละเนาะ
โอเค
ครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อนๆเห็นไหมล่ะคะว่าการเลือกโครงการนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย
ถ้าพวกเราเข้าใจในหัวข้อการลงทุนในโครงการนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะของพวกเราก็ขอบคุณค่ะ
ว้าเฮ้
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอ
กูจะไม่ยอมมีภาพลุดคนเดียว
ศูนย์ กระแสเงินสดของบ้านจัดสรรก็ แปดร้อยล้านใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิชิบหาย
ครับสำหรับโครงสร้างอาคารพาณิชย์นะครับ อายุโครงสร้าง สาม ปีนะครับ สวัสดีครับ ส่วนผมเป็นตัวแทนของโครงการ อาคารไทยพาณิชย์ วันนี้ผมจะมาลูกค้าลูกค้า
เห็นไหมคะว่าการที่จะตัดสินใจเลือกโครงการนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงแค่เราเข้าใจอ่า ประมาณนั้นแหละ
ใจวิธีการคำนวณอะไรประมาณนี้
ครับสำหรับโครงการอาคารพาณิชย์นะครับ อายุโครงการ สาม ปี